วัสดีนะคะทุกคนวันนี้พบกับช่องมนตรีเช่นเคย เออเอม เอมโอเคนะคะ เราจะมาเล่นแนบกระโดดกัน โอเค เริ่มกันเลย โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ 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 โอ้ยอ่ะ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  โอ้ยอ่ะ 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 โอเค ได้เลย การจับนั้นก็สำคัญ อืม ดีเลยเธออย่ามาจับ อืม โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะอ้า โอ้ยอ่ะ ลูกโป่งเหรอ ลูกโป่งไว้ทำอะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรก่อนคุณพี่ อ้อยคุณพี่ขา รอบที่แล้วก็แล้วนะ ไม่ให้หนูผ่านเลยนะคะ อูอีอีอาอีอูอูอีอาอา อูอีอีอาอีอูอูอีอาอีเราว่าเปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเถอะ การจับนั้นก็สำคัญ เราอยู่กับแมปแคนดี้ เธอแคนดี้ นี่นะคะแมปเดิมมันจะมาเล่นแมปเดิม ฮ่า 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 ฮ่า
ก็ผมมองว่า ตัวชุดนี้เป็นส่วนที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ตกแต่งใน
<laughs> เธอจะเป็นใครอ่ะ เราไม่ได้ไปไหนนะคะเราเล่นเกมอยู่แต่แค่ไม่อยากพูด คือถ้ามันพูดแล้วมันจะแบบไม่ผ่านนะ เราก็เลยอืมอืมอืมอีอืมอีโมบีบ
ถามน้องนะ ตอนนี้เห็นเมื่อวานที่ออกรายการนะมันมีคำหนึ่งที่ครอบครัวไม่เป็นไรก็กัดกันกว่าเอาเลยครับเรามาเองก็ต้องถามนิดนึงนะเวลาที่เวลาที่ร้องอ่ะ ฉันยอมรับแล้วใช่ไหม ว่าฉันโกงเงินบริษัทไป
เห็นไหมทุกคน พอเราไม่พูดอะแล้วมันจะผ่านทันที แต่ถ้าเราพูดนั้นมันจะไม่ผ่าน นะคะฟู ฟูครับฟู สู้ต่อไปครับฟู สู้ครับ คนคิดว่าเราจะไปต่อใช่ไหม ไม่ เราจะ เราจะลงแล้วนะ แป๊บหนึ่ง ขอให้สูงกว่านี้ คือมันอะไรอ่ะ
มหัศจรรย์แห่งข้าว
ฮือ ฮาฮู เนี่ยยังไม่ทันพูดเลยฮีฮาฮูอะไรน่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคนวู้ฮูวู้ฮู